ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งรีวิวรถเด้อมื้อนี้รีวิว รีวิวแบบเต็มๆครับ เกียร์นี่เป็นเกียร์รุ่นใหม่นะครับ เดินหน้าสามถอยหลังหนึ่ง เกียร์หนึ่งเกียร์ถอย เกียร์สองเกียร์สามนะครับมีตัวเลข เกียร์นะครับมีการปรับปรุงใหม่หลายจุดนะครับ นะครับเป็น ระบายไอนะครับ เพราะว่าในเกียร์นี่สิทำงานไปก็สิมีแรงดันนะครับมันสิหัว ออกข้างหลังกับข้างหน้านะครับคือมีการปรับปรุงใหม่เป็นตัวระบาย แล้วก็เพิ่มซีลสั้นในตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงปะเกียนปะเกียนเป็นปะเกียนแบบใหม่ คือข้างในสิมีบังน้ำมันบ่ให้น้ำมันขึ้นมาข้างเทิง ครับเฮ็ดให้เกียร์ทนทานครับบ่รั่วง่าย คลัตช์ก็แต่งให้เรียบร้อยแล้วครับคลัตช์ คาลิเบรตปรับตั้งจับศูนย์ให้ใหม่เรียบร้อย นิ่มว่าจะจ้าคลัตช์เบา ครับ สายพานนะครับ สายพานก็เป็น ร่องฟันนะครับ ร่องฟันยางดีสองเส้นของมิตซูบะ ครับ รับรองว่าบ่ลื่นนะครับ เพลานะครับเพลาบานนี้ เพลาสิเป็นแบบรองริม ตัวนี้เป็นตัวล็อก ตำแหน่งซื่อๆนะครับ ตัวล็อก ให้มันแน่นนี่สิอยู่พี่ บาดนี้ตัวผ้าโรแลน ตัวผ้าโรแลนนี่คือร่องนี้เด้อนี่อ่าถอดให้เบิ่ง นะครับตัวผ้าโรแลน สิเป็นการ์ดร่องนะครับเป็นงานมิลลิงงานมิลลิง อันนี้ตัวพี่ก็สิมีริม ข้างในสิมีริมอยู่ในนี้นะครับ เฮ็ดให้บ่ลื่นบ่รูนนะครับ รองรับแรงบิดสูงนะครับทนทาน จั่งใดก็บ่รูด บ่คือแบบน็อตย่ำแล้วเจาะรูเพลานะครับแบบนี้ทนกว่านะครับ น็อตก็บักใหญ่เลย อันน็อตหัวเบอร์ยี่สิบสี่เกี่ยว เอ็ม สิบหก ครับ หันมาเบิ่งลูกปืนนะครับว่านี่ลูกปืน
กายเย็นอยู่ในอันเต็นท์เน็ตฮอดบ่
ลูกปืนนี่เป็นแบบมีซีลเนี่ย บริษัทเขาเฮ็ดออกมาใหม่ดีดี
เพราะว่าพ่อบอกว่าอยู่ห้องพ่อมันเล่นบ่ได้เลยมันเจอผนังสองฝั่งเนาะ
สิมีตัวนี้ สิเป็นปอกเหล็กสิติดกับวงนอก ตัวแกนี่สิมีซีลอยู่นี่ นี่สิมีชุดซีล กันฝุ่น ครับมีจุด อาร์ จี บี ครับ เอาครับเบิ่งซองผ่านมานี่ ปรับได้อย่างอิสระเลยเลื่อน เลื่อนได้ เชสซี่ก็เป็นเหล็กรางนะครับเชสซี่ เหล็กรางวางคู่แข็งแรงทนทานครับ ครับรีวิวรอบๆครับ สนใจก็ ส่งข้อความกันเข้ามาครับเมนไว้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ